วิดีโอนี้จะสอนการเปลี่ยน theme ของเบราว์เซอร์ Google Chrome โดยปกติแล้วเมื่อติดตั้งมารูปแบบของ Google Chrome นั้นก็จะเป็นในรูปแบบตามที่เห็นในภาพนี้ เราสามารถจะเปลี่ยน theme หรือว่ารูปแบบการแสดงผลได้ ให้มีรูปแบบสวยงามตามที่ต้องการ การจะเปลี่ยน theme ของ Google Chrome นั้นก็ให้คลิกไปที่รูปประแจนี้ แล้วก็คลิกไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่ลักษณะ โดยการคลิกไปที่ดู theme จากนั้นก็เลื่อนดู theme ตามที่ต้องการจากนั้นก็เอาเมาส์ไปวางยัง theme ที่ต้องการ แล้วก็คลิกไปที่เลือก theme แล้วก็จะมีการดาวน์โหลดให้รอสักครู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลของเบราว์เซอร์ Google Chrome เมื่อคลิกไปที่แท็บใหม่ เราก็จะเห็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของการแสดงผลในเบราว์เซอร์ Google Chrome หากเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นๆ ก็ให้ทำซ้ำขั้นตอนเดิมก็คือคลิกไปที่รูปประแจหรือว่าปรับแต่ง แล้วก็คลิกไปที่การตั้งค่า แล้วก็คลิกไปที่ดู theme เมื่อต้องการจะยกเลิกรูปแบบการแสดงผลตามที่ได้เคยเลือกเอาไว้ให้กลับเป็นรูปแบบเดิมนั้นก็คลิกไปที่ Reset เป็น theme ค่าเริ่มต้น ก็จะเป็นการยกเลิกการใช้ theme ทั้งหมด